ก้อนนั้นที่ว่ากล้วยมันออกมียี่สิบสองใบแล้วมาปลูกแล้วมันมันจะออกเพิ่มไปอีกสิบใบมาครบสามสิบสองมันก็จะออกหวีมันก็จะได้น้อยครับมันน้อยแห้งสามหวีครับ
สามหวี
นี่คือคือพวกยี่สิบสองใบนะครับ
อืม
คือมีอีกต้นหนึ่งยี่ยี่สิบสองใบคือกันนี่มันก็จะออกออกสภาพนี่ครับ
อืม
มันก็จะออกน้อยมันก็บกกี่หวีสามสี่หวีคือกันครับ
อืม
แต่ว่าต้นสิบเจ็ดใบนี่กำลังจะออกก็ออกใบสุดท้ายแล้วครับนี่
ต้นนี้จะได้ประมาณจักหวีพ่อนี่
ตัวนี้อยู่อยู่ประมาณห้าหรือหกหวีครับอยู่อยู่คันนั้นเพราะว่าเขาปลูกใบมันหน่อย
อืม
หวีมันก็จะเพิ่ม
ครับต้นนี้จักหวีต้นต้นนี้
ถ้าว่าถ้าถ้าถ้าใบหลายแล้วหวีหวีมันจะลดลงครับ
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
ต้นนี้ยี่สิบสองหวีเอ้ยยี่สิบสองใบเนาะเอามาปลูก
ครับหยิบสองใบมาปลูก
ก็ได้ประมาณสามเครือเอ้ยสามหวี
ครับคือคือเดือนหนึ่งมันจะออกปลูกแค่ใดเดือนหนึ่งมันจะออก
อ๋อ
คือนี่โตโตโตมีเราสิบเจ็ดใบนี่คือสองเดือนเดือนเดือนนี้เดือนที่สองจะครบมือวันที่สิบหกนี่
อืม อืม
นี่มันก็ออกใบสุดท้ายแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มันก็โผล่อันนั้นออกมาครับ
กล้วยนี่มันออกปีประมาณจักมื้อพ่อ
ออกปีนี่คือว่าสองสองมือต่อต่อต่อหวี
ออก สองมื้อต่อหวี
ครับที่มันแตกอันนั้น
คันคันหกหวีก็สิบสองมื้อ
สิบสองมือแค่นั้นครับ
อ๋อสิบสองมื้อแล้วก็ปล่อยให้เหลือยาวปานใดเราสิตัดหวีตัด
ก็นี่ไอ้ตัดไอ้อันนี้ก็อยู่อยู่ประมาณนี้ครับ
อืมอ่ะเออ
นี่ก็สามสามอันนี้แหละครับ
อืม
ให้ให้ตัดนั่นออกคือถ้าเป็นกล้วยหน้าฝนเขาก็จะกรีดเทือเขาจะกรีดแค่สองเทือมันก็จะถึงกาบกาบที่ที่สองเนี่ย
อืม
กรีดเทือแรกเทือสองก็ถึงนี่เทือสามบ่ต้องกรีดแล้วครับคือมันครบสามสิบห้ามือแล้วก็คือตัด
อืม
คือให้กล้วยนี่มันได้แต่ว่ามันตึงเต็มที่อยู่ประมาณยี่สิบแปดมือมันก็จะตึงเต็มที่
สำหรับกล้วยที่ใส่ปุ๋ย
ครับสำหรับกล้วยที่ใส่ปุ๋ยครบทุกเดือนครับ
<laughs>
แล้วพอครบปั๊บเขาก็ตัดเครือมันออกคืออย่างไรก็กรีดนี่แค่สองเทือคันว่ากล้วยเขาสมบูรณ์แห้ง
อืม
คันว่ากล้วยเขาบ่สมบูรณ์เต็มที่กรีดแค่เทือเดียว
ครับผม
คือคันกรีดสองเทือกล้วยมันสิบ่ตึงหน่วยมันสิบ่กลม
ครับ หลังจากที่ตัดหวี เอ้ย ตัดอันนั้นปลีนั่นสามสิบห้ามื้อเดะเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
แล้วก็
หลังที่ตัดปีออกสามสิบห้ามือคือคือตัดหน่วยขายได้ครับ
อืม บางคนบ่เชื่อสามสิบห้ามื้อบ่แม่นของผมสองเดือนยังบ่ทันได้ตัดอยู่เพิ่นว่านะ
คือ คือคือกล้วยนั่นคือเขาใส่ปุ๋ยบ่ครบตามจำนวนที่เดือนมาเขาใส่ปุ๋ยบ่บ่ตรงกับที่คือว่าถึงก็สมมุติว่าเขาใส่ปุ๋ยมือวันที่สิบหก สิบหกหนาเขาก็ต้องใส่สิบหกคือเขาก็ต้องใส่ไปจังซั่นนะครับห้ามืเกินห้ามขาดถ้าเขาขาดจากมือหนึ่งปั๊บเขาสิเสียเวลาไปเลยครับสี่มือ
อ ม อ๋อ
เสียเวลาไปแล้วได้สี่มื้อคันเฮาคันเฮาเกินพอหามื้อหกมื้อมันสิเสียเวลาเป็นยี่สิบมื้อได้ป่ะนี่
อื
คือปุ๋ยในภายมื้อหนึงนี่เฮาใส่ลงไปนี่บ่ได้กินมื้อนั้น
ม
สี่ถึงห้ามื้อถึงกล้วยมันจะจะขึ้นมาสี่ห้ามื้อนั่น
อ๋อ
ไอ้ปุ๋ยที่ขึ้นมามันยังบ่ทันได้พอกลางต้นเลยครับมันเพิ่งกินอยู่หากอยู่เหงามันบ่ทันถึงฮอดใบฮอดอันนั้นเลยครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่งขึ้นไปคือสิบมื้อขึ้นไปจังสิฮอดต้นฮอดอันนั้นครับ
อืมครับผม
นั่นแหละที่ว่ามันเสียเวลาแล้วเป็นหยังกล้วยจังว่าเอ๊ะคือมันบ่แก่ตามที่ที่ผมเว้า
อืม
แล้วเป็นหยังกล้วยจังออกบ่บ่ตรงเวลาก็เพราะจังซั่นเพราะว่าท่านใส่ปุ๋ยบ่ตรงเวลาคันท่านใส่วันที่เท่าใดเวลานั้นท่านต้องมาใส่ปุ๋ยเวลาเท่านั้น
แม่น อืม
วันที่เท่านั้นเท่านี้คือกัน
ครับผม
บ่แม่นว่าท่านใส่วันวันที่สิบหกท่านไปจะไปใส่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้ววันนี้มันเกินไปสี่ห้ามื้อทอกันก็ท่านเสียเวลาไปยี่สิบกว่ามื้อเสียเวลาไปครึ่งเดือนเหรอนั่นแหละที่ว่ากล้วยมันบ่ออกตามตรงอายุที่ว่าเอ๊ะเขาคาดการณ์ว่าสิให้ออกสามเดือนคือบ่ออกเอ๊ะคาดการณ์ไว้ออกสี่เดือนคือบ่ออกนั่นแหละความเคลื่อนไหวหนึ่งนี่แหละโตโตสำคัญโตแรก
อ๋อ อืม ครับ
ไอ้โตที่สองนี่ครับคือล่มครับบางทีล่มแห้งเนี่ย
อืม
ปุ๋ยที่เอาใส่ไปนี่มันจะกินขึ้นมาบ่ได้คือว่าต้นมันโยก
อืม
มันจะบ่กินปุ๋ยใบมันทรายใบเนี่ยต้นมันโยกนะ คือมันจะบ่กินอาหารครับที่สังเกตเวลาล่มมาเนี่ยสามมือก้านนะท่านแนมเบิ่งก้านที่นอไม้ที่ว่าโผล่ออกมาจังซี่ครับ
อืม
สามมือนี่จะอยู่คือเก่าจะบ่เคลื่อนจะบ่ย้ายนะครับสมมุติว่าบ่มีลมอยู่อากาศนิ่ง แค่สามมือมันก็พ่นออกไปแล้วเด้ครับเป็นการบานออกแล้ว
อืม
ยอดไม้แท่งขึ้นมาเลยครับนี่ให้ท่านสังเกตจังซี่นะครับท่านที่ว่าปลูกกล้วยที่ว่าที่ท่านว่ามันบ่ออกตรงกำหนดว่าบ่แก่ตามกำหนดก็เพราะจังซั่นครับหนึ่งสำคัญคือใส่ปุ๋ยบ่ตรงเวลา
อืม อื
บางทีถ้าผิดเป็นสิบมื้อครับท่านเสียเวลาไปแล้วครับเดือนกว่าสี่สิบมื้อพุ่นเนี่ย
ม อื
ทอกันเสียเวลาไปเดือนกว่าเหรอ
ม เนาะพ่อเนาะ อันนี้คือว่าเป็นหลักการสำคัญที่เราต้อง
ครับ ครับนี่นี่หลักการที่ว่าว่ากล้วยที่ว่าหมู่เพิ่นว่าออกบางทีว่าเขาปลูกเป็นปีเป็นเดือนนั่นนะครับก็คือหนึ่งการมันก็บ่ได้ออกตามจำนวนเนี่ย
อืม หลายคนสิบอกว่าเพิ่นปลูกเนาะ เจ็ดแปดเดือนก็ยังบ่ทันเห็น
ครับ
ของคุณพ่อนี่เอาเฉลี่ยให้ฟังแหน่พ่อ พ่อปลูกมาประมาณนี้ นี่ตอนนี้ปลูกจักต้นครับพ่อ
สองพันต้นครับ
คุณพ่อนี่เฉลี่ยประมาณสี่เดือนเนาะ
ครับเฉลี่ยสี่เดือนครับ
ออกปีแต่ว่าโตสามเดือนกว่านั่นหลายแรงแม่นบ่
ครับ หลายแห้งครับ
<laughs> โอ้ ครับ
คือผมบ่ได้ปลูกกล้วยให้พร้อมกันมือหนึงก็สิปลูกแค่ยี่สิบหรือสามสิบต้นต่อมือ
อืม
ในภายกล้วยสอง สองพันต้นนี่ผมปลูกมาเต็มๆสามเดือนนี่ครับ
อืม
บ่แม่นว่าผมปลูกพร้อมกัน
ค่อยค่อยปลูก
หนึ่ง ครับหนึ่งเขาปลูกกล้วยนี่บ่แม่นว่าสิปลูกพรึบทีเดียวพันสองพันต้นเลยมันจังซี่มันก็ปลูกเฮ็ดไปบ่ได้หนึ่ง ตลาดมันบ่ได้ว่าที่เอามือหนึ่งกล้วย สองพัน เครือบ่แม่นนะครับ
อืม
บางทีพ่อค้าเข้ามาเอ้ามือละยี่สิบเครือสามสิบเครือ
อืม
ถ้าเหลือนั่นนะครับถ้าเพิ่นปลูกมือละสองร้อย สามร้อยต้นนะเหลือสองร้อยกว่าเครือนะครับ ถ้าท่านผิดหวังไปแค่สามมือกล้วยของท่านจะสุกค่าเครือได้ป่ะเนี่ย
อืม
ท่านจะขายบ่ได้
ครับ
นั่นเขาตีเฉลี่ยแล้วเหตุการณ์กล้วยคือว่าตลาดดังบานนอกของเฮาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ขายมือละยี่สิบเครือซะตีมือละยี่สิบเครือก็ท่านก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ครับในการปลูกกล้วยตามที่ว่าขายต่างจังหวัดคือบ้านนอกของเฮานะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเออในเมืองตลาดใหญ่ๆตลาดนั้นเออแม่นนะครับออกมือละ สองสามร้อย เครือก็บ่มีปัญหาครับอันนี้ผมก็คือตลาดใน
บ้านนอก
บ้านนอกครับ
ก็พอได้ขาย
ก็พอได้ขายครับ
ก็มีคนมาจองพู้นล่ะเนาะ คันว่าพอได้ขายนะ <chuckles>
ครับ ครับมีคนมาจ้องครับ
อืม
บ่ทันเขานะครับ
ช่วงนี้ก็คือว่าขาดตลาดเนาะพ่อเนาะ ของพ่อนี่
ครับช่วงนี้กล้วยขาดตลาดครับเพราะว่าบ่ได้ปลูกต่อเนื่อง
อืม
ก็หน่อมันบ่พอครับ
เอาตรงตรงเนาะ
มันบอกง่ายๆ
อืม ปีนี้ขายหน่อได้จักหน่อพ่อ ประมาณได้พอพอ
โอ้ปีนี้ก็
ได้พอหมื่นหน่อบ่
อ่ะ บ่บ่ครับเพราะว่าไปปลูกเองแล้วให้ญาติปลูกน้ำครับพี่น้องปลูกน้ำแน่เลยก็ว่าแบ่งพี่แบ่งน้องปลูกไว้น้ำครับ
อืม เนาะ เบิ่งครับ กล้วยเลางามงามเบิ่งนี่ครับ ลูกมันตัวนี้ก็ขุดออกประมาณจักมื้อพ่อจั่งสามารถเอาหน่อไปปลูกได้นี่
อันนี้ครับ
อั่นตัดออกเครือมันนะ
อันนี้พวกทวนอรุ่นนี้เราถ้าว่าเขาบ่จำเป็นเนี่ยอย่าไปเอาออกเขาเพราะว่าถ้าตัดต้นนี้ต้นนี้มันก็ออกตามแล้วครับสองต้นเนี่ย
อ๋อ สองต้นงามงามนี่เนาะ
นี่ครับนี่สองต้นนี่เขาตัดเครือต้นนี้อีกประมาณเนี่ยสี่สิบมือเขาหักหักอันนี้สี่สิบมือพวกนี้ก็จะออกแล้วครับเดือนกว่าๆครับคันเขาตัดต้นนี้ออกไป
อืม อืม อ
พวกนี้ก็สิใหญ่ขึ้นืมาตามมาออกตามหลังเลยครับเพราะว่านอมันมันมีใบใหญ่แล้วนะครับ
ม โอเค อืม
มันก็ใส่เวลาบ่โดน
โอ้ เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ ความรู้หลายแรงครับ เบิ่ง อู้ย กล้วยพ่อ คืองามแท้หนิ ผมกำลังย่างเข้ามาเดะนี่ ป๊าดโถ อันนั้นสองเดือนบ่พ่อนะ
ก็นั่นแหละพวกนั้นครบสองเดือนแล้วครับ
อู้ ในกล้องอาจสิเบิ่งว่าน้อยเด้อครับ แต่ว่า อู้ คือใหญ่แรงแท้
พวกที่ข้างบนนะครับพวกนี้คือปลูกไม้พวกนี้ยังบ่ยังบ่ทันถึงเดือนอยู่นี่ครับพวกหน่อยๆคือว่าปลูกไปตามเรา
<chuckles> อืม ประเทศหมู่เราปลูกพู้นน่ะ อุ๊ย หยังคือตั๋วกันบ่กล้วยส่ำนี้กล้วยเดือนหนึ่งสองเดือน บ่แม่นเดะครับ อันนี้เรื่องจริงเด้อสิเว้าให้ฟังครับ พวกผมรักษาใส่ปุ๋ยได้ <chuckles> บ่แม่นว่าปลูกถิ้มเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ได้ปลูก
อู้
เขามาเบิ่งข้างในในเนี่ยก็ได้ครับมาเบิ่งเพราะว่าเบิ่งแต่ข้างนอกก็
เอ้า อืม <coughs> ป๊าดโถ
เบิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้ โอ้ มัน มันคือผิดเก่าแรงแท้พ่อ <chuckles> เบิ่งติล่ะท่วมหัวเบิดละ
อันนี้มันถือร่มนะถ้าถ้าบ่ถือร่มมันก็จะไปไวกว่านี้ไอเดือนนี้มันเดือนนี้มันออกได้แค่สามก้านเนี่ยไอเดือนที่แล้วมันได้แปดครับ
กว่านี้ว่าติ อืม อืม อืม
ถ้าถ้ามันออกแปดคือกันคิดว่าปลายเดือนกุมภามันก็ออกหวีแต่ว่ามันมาชะงักล่มที่วันนึงล่มไม่แห้งนะ
อืม
มันก็จะออกบ่ได้
โอ้โห
มันก็จะบ่ตรงกำหนดครับ
อันนี้คาดว่าจักเดือนพ่อสิออกปลีพวกนี้ คาดว่า
มีหน้านี่ครับออกออกแน่นอนมีหน้า
มีนาออกแน่นอนเนาะ
ครับมีหน้าออกแน่นอน
อืม ป๊าดโถ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
แกงใบอ่ะ นี่คือคือว่าเดือนที่แล้วนี่มันออกได้แค่สามก้านเลยก็แตงใบมันก็แค่ก็เข้าก็ตัดออกได้แค่สาม
อืม
คือมันออกเพิ่มมาสามนะ
เหลือไว้จักก้านพ่อ
ก็เหลือไว้หกครับ
โอเคเนาะ
เหลือไว้หกก้านทุกต้นนะครับ
โอ้ เอ้า โอเคครับพี่น้อง
สมมติว่าตอนนี้เฮาที่มาสังเกตว่าเอ๊ะเขาเป็นยังเฮาเดือนนี้คือตัด คือตัดได้ออกแค่สามก้านปกติเดือนที่แล้วตัดหกก้านแต่เดือนนี้ตัดสามก้านคือว่าล่มที่ผ่านมาวังหนึ่งนี่ก็ที่วางบกี้มือมาเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือถ้าถือล่มมันจะชะงักมันจะบ่ใหญ่เด้ครับ
ส่ำส่ำมื้อลมเนาะ
ครับสมือล่มมาล่มจักมือจักมือมันก็สิอยู่มันก็สิเบรก
ลมสามมื้อ เออก็ แม่น
คือว่าถ้าว่าล่มไปสามสี่มือนะทอกันก็ตัดอันนั้นตัดความเจริญเติบโตไปไปเป็นอาทิตย์เด้
อืม
ล่มต่อมือ
สิแม่น
สมมุติว่าล่มหามือเนี่ยตัดไปเลยครับสิบห้ามือหรือครึ่งเดือนเนี่ยมันจะจะจะเบรกไว้
อืม
ปกติมันคือเดือนหนึ่งหกการเจ็ดการบ่แต่ว่าเดือนนั้นจะได้แค่สามการเดือนมีล่ม
อืม
นั่นแหละมันจะผิดกันมาตัดครึ่งหนึ่ง
ครับ เอ้า โอเคครับพี่น้อง
เอาเนาะเนาะเบิ่งแค่นี้ว่านะ
เอ่อ สาระความรู้ครับสุดยอดครับผม พ่อผัดเลาก็ให้ความรู้หลายอย่าง อ่า ขอบคุณหลายหลายเนาะครับเนาะ